อย่าลืมกดอัดอีกแล้วทีนี้
แฝนห้ามาเกิดอยู่ต่อหน้าผมเลยอ่ะ แฝนห้า
กระตุกไหมทีนี้
เอ่อ เบอร์รี่ ยำยำยำอร่อย
กระตุกไหม
ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
เออ
มันอยู่ที่อุปกรณ์
อุปกรณ์ก็เชี่ยละ
ใช่มันอยู่ที่อุปกรณ์ อย่าพูดคำหยาบดิโอ้ ประเทศชาติจะเลยไปถึงไหนไม่รู้เลยยังพูดคำหยาบอยู่เลย
ลืมลืมเปิดคลิปหรือเปล่าวะ รู้สึกเหมือนลืมอะไรสักอย่าง
ไม่หรอก โอเคโอเคเปิดคลิปเปิดคลิป
ใช่เหรอ
ยังยังทำให้เปิดคลิป เปิดคลิปทำไม
อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง LuxSix เฮ้ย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 
ผมปกป้องเอง ผมปกป้องเองผมปกป้องเองเอ้ยจัดการจัดการจัดการเขาเลยจัดการเลยเออนั่นแหละจัดการเลยจัดการเลยเออ
เอื้อเอื้อไฟไหม้ไฟไหม้ไฟ
ฟาราโฮ เออตายแล้ว ไม่นะ สติ๊ก
แล้วมาตีกันเองทำปะอะไรเนี่ย
อ่ะก็ก็เปิดก็เปิดช่องดิ
เขาเปิดแล้วโว้ย
อย่างเงี้ยเอ้ย สิ่งละโว้ยเอ๋ เอ๋ ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยใครบอกว่าผมทำอะไร
เขาเหลือเลือดอยู่สองหลอดเนี่ยนะ
ไม่ทำอะไรซอมบี้มันทำ
เชื่อก็เฮียละ
เฮ้ยคำหยาบอีกละ ห้ามพูดคำหยาบ
มันไม่ได้หยาบ มันไม่ใช่ทราย ข้าไม่ชอบทราย
เฮ้ย น่ะน่ะพูดพูดแล้วเถียง
ไม่ได้เถียงสักหน่อย
เถียงเนี่ยว่าเถียงอะ
เอื้อ
เออนึกว่าตายแล้ว นึกว่าตายซะละ นึกว่า
จะตายเพราะเจ้าของมาตีเขานี่แหละ
นึกว่าจากโลกนี้ไปสวรรคตละ ถ้าจากไปก็น่าจะดีดิ อ่าก็กระเป๋าเดี๋ยวมีดแทงเลยเดี๋ยวค้ามีดอีกไล่แทงเลย แทงอ่ะ ทางไหนต่อนะ
ให้ฟ้ามันเอาสติ๊กเข้าไปแล้วอ่ะ
สติ๊กอยู่ไหนไม่รู้จัก เข้ามา เหล็กแต่ว่าเหล็กโอ้แบบ
เหล็กอะไร
เหล็ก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 มากตัวนี้แหลกมากแหลกจัดแหลกจุดๆเชิฟเหล็ก
โอเค มีคนเอาดาบเพชรมาช่วย
เชิฟเชิฟเชิฟแยกหรอก ไม่เชิฟแหลกหรอก เราต้องทำรูปปั้นโอ้โอ้โอ้
อ๋อทำไมมัน ไม่ drop ไอ้
โอ้ย my god
ต้นอ่อน
โอ้ my god เอาอยู่ดีก็ภาพสว่างขึ้นเอาเอาอยู่ดีก็ขุด เอาเอาอยู่ดีก็ปุ่มขุดค้างเอา เออเอาเข้าไป เซฟแห่งสวย
ไม่เกี่ยวละ
อ๋อ ปุ่มเดินค้างแล้วก็ปุ่มปุ่มขุดเอาเอาเอ้ย ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวละ ไม่เกี่ยวละ
เกี่ยว เกี่ยวทุกเกี่ยวทุกอย่าง เพราะลูกเซิร์ฟจะสามารถเช็คเซิร์ฟคนอื่นได้ ถ้าลูกเซิร์ฟค้างแปลว่าเซิร์ฟนั้นมันห่วยแตก นี่แหละคือหลักการของ Minecraft เอาเอาเอาค้างอ่ะ โอ้ โอ้เซิร์ฟอะไรวะเนี่ย บอกแล้วว่าอย่าใส่อุปกรณ์มา เล่นธรรมดาไม่เป็นหรือไงวะ
เดี๋ยวค่อยเอาออกก็ได้
นี่เราครับคนรักความสบาย สบายมากเกินไปใน Minecraft ก็ไม่ดีนะ ผมตกข้ามสี่ห้าครั้งยังไม่ติดเลยตอนนี้
ใช่เหรอ
ใช่ อย่าเถียงกูเล่น โอ้เมนูค้างยังไม่ขึ้นเลย เอ้ย กดอะไรแทบไม่ติดเลย โคตรแหลกแหลกชิบหายไว้พ่วง
เขาไม่ได้ปรับเชี่ยอะไรเลยนะ
โคตรแหลกเลยอะ ไร รู้อะไรที่อะไร
แหลกอะไร
แหลกแหลกพุ่งเข้า
อ๋อ แหลกเออบริการดก็ให้เอาออกไหม
เอาบอกเลยแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งออกเถอะผมค้างอยู่ โอ้ย โอ้ยกูดิ โอ้ย
เป็นไร
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ถ้าอย่างนี้แสดงว่าไม่เกี่ยวกับ แอร์เซิร์ฟเขาแล้วล่ะ
เกี่ยวทุกประการเลยมันทำให้โทรศัพท์ผมแหลกเล่นเกมอื่นไม่เคยแหลกประมาณนี้ เล่น พับจี ลื่นหัวแตก แต่เล่น Minecraft หัวฟาดพื้นเก็บนก เอาขาดับ ไปเอาอันนี้ออกเลย มันเดินแล้วมันกระตุกเนี่ย เกิดกี่ตัวไม่รู้ ไปเอาออก
เอาออกก็ออก
หยุดคลิปไว้ แหลก แหลกบางไป จะรั่ว ไม่เคยเห็นหมดอะไรที่มันแร่งแหลกขนาดนี้ ความสุขสบายไม่ดี ไม่ดีนะ
ปิดหน้าต่างแล้วเปิดไฟ
อุ่นจังวะ มันร้อนอ่ะ มันร้อนอ่ะ
ปิดหน้าต่างแล้วเปิดไฟ
แสงมีความร้อนเนอะ ความร้อนอุ่น แอปเปิลลี่แอปเปิลไฟ
นี่คำสั่งว่าอะไร
แอปเปิลลี่ไม่สนวะโอ้ย ไม่สน ปิดหน้าต่างแล้วปิดไฟ ปิดหน้าต่างแล้วปิดไฟเข้านอนไปนอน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 เอ อเออเลยที่ที่เลยที่ที่เลยที่ ผมไม่แล้วก็มันจะเลิกฟังแสง มันเป็นยังไงวะ อืม แสงไฟมันยังดีกว่าพี่แฮมเลย แสงไฟมันยังดีกว่า ให้ความสว่างและความปลอดภัย แสงไฟมันยังดีกว่าเลยให้ความสว่างและความปลอดภัย แล้วพี่แฮมอ่ะ โอ้ What what
อวงจะอะไรหรือเปล่าเอา
อ้าว
เขาออกไปให้เกือบหมดแล้วอ๋อ
เอว เอาแล้วอาหารน่ะ
ก็ยังเหลือไว้อยู่
อ๋อแค่มอดอาหารก็น่าอิ่มตัวแล้วแหละเพราะต้นไม้ไม่ควรเอาเข้า เพราะมันสะดวกสบายเพราะ มันจะดูเหมือนคนขี้เกียจ เอาชีวิตรอดให้มันจริงจังกว่านี้หน่อยสิ การเอาชีวิตรอดคือการเอาชีวิตรอด เพื่ออะไรเนี่ย เราเล่นต่อดีกว่า ลำคอผมแข็งแรง ผมก็เลย ก็เลยต้องสร้างบ้านใต้ดินโอ้ my god มันมืดเร็วมากผมจะทำบ้านยังไงดีผมไม่มีฐาน ผมไม่มีอะไรเลย
ช่วยไม่ได้เจ้าของเดี๋ยวก็บอกเอานู่นออกเอานี่ออกเอานู่นออกเอานี่ออกมันเลยเสียเวลาไง
ไม่ได้ มันต้องห่วงหรอก ลื่นขึ้นเยอะ ลื่นขึ้นเยอะเอ่อครับไปใช้มา สอนมามีดมา อุปกรณ์ป้องกันตัวมาให้หมด ไม่ได้มันมืดแล้ว อยู่ด้วย
ไม่
อยู่ด้วย เนี่ย อยู่ด้วยโอ้บ้านโง่ โคตรโง่เลย ฐานแล้วกัน เอาฐานเนาะ ผมก็จะเอาฐานโอ้ยซอมบี้ซอมบี้มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิคอมเมนเดอร์เก่าเว้ยนี่ไงนี่เนี่ยไอ้ก็ตายหรอกโอ้เดี๋ยวกูก็ตายหรอกไอ้เนี่ย ต้องรีบสร้างบ้านแล้ว ไม่ต้องสร้างหรอก ผมไปเนี่ย ปลอดภัยสุดแล้วไป ขอโชคดีนะ
โชคดีเลย
ผมอยู่ในบ้านที่ปลอดภัยมาก
อืม
พี่แฮมล่ะ จะเจอบ้านผมแล้ว เอ้า มืดเลยทีนี้ โอ้ยรู้รู้รู้อุ๊ยอีกวาย ฟาร์มหินดีกว่า ขุดเหมืองด้วย ตกกลางคืนนี่แหละที่ช่วงนี้ฟันไปขุดเหมืองแล้วขุดแล้ว โอ้ยที่ขุดไปทางเหรอ
ที่ขุดเขานี่แหละ
ฟาร์มหินไปทำบ้าน พรุ่งนี้ก็ต้องไปตัดไม้มาทำบ้าน ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่วายเท่าไหร่แล้วอ่ะ นี่พูดจริงไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เพราะว่ามันโกงไปมันสะดวกสบายไป
ผมอยู่ที่ไหนอ่ะ ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่วายไหน ขุดเขียวไปก่อนเจออันนี้เจอ เจอไดมอนด์โอ้โห พูดไปคงไม่เชื่อหรอก
น่าจะขุดยังไงเอาเรายังไม่มีเหล็ก
ผมเจอเหล็กข้างๆสามก้อนพอดีเลย
อืมก็ดีใจด้วย
ไม่ผมแค่หยอกเล่นผมไม่เจอหรอก จ้างผมยังไงผมก็หาไม่เจอหรอก แต่มันจะเจอเหล็กอยู่ง่ายขนาดนั้นกันหินไหมนะ โอ้ ผมเห็นชื่อพี่ทำอยู่ด้านบน ในแบบนี้มีเหมืองไหมไปดูมา
ไม่รู้
ดูมาเองดูเองใช่ไหม ไม่รู้เลยอ่ะ
ผู้สาวถามหาหรือเปล่า หืม
มันก็ดีกว่าพี่แฮมอ่ะ ดีกว่าเพราะมีคนถามหาไง
เขาไม่มีคนถามหาก็ดีแล้ว จะได้ไม่ปวดหัว
ทำไมเนี่ย ที่อย่างเงี้ย ได้มันคือไปแสดงรู้แล้ว
ก็ช่วยไม่ได้ ถึงมีไปก็ไม่มีตังค์ให้เขาใช้ เขาก็ทิ้งถีบหัวส่งอยู่ดี
ก็ไม่หาเงินไง คิดได้โอ้
พูดอย่างกับว่าหาเงินมันหาง่ายเหมือนเดินไปแล้วเจอเงินนี่แหละ
ผมเจอแร่โคโลไซ มันคือแร่อะไรวะเนี่ย เกลือเหรอ
ถ้าสีขาวก็คือเกลือ
เกลือหิมาลัยเหรอ
อืม
ลองดูดิ เช้ายัง
ยัง ไม่รู้
เอ้า คนอื่นก็มีหมดแล้ว
เขาไม่ได้เปิดช่องไว้
อะไร
ทองแดงเอามาทำปะอะไรวะ
ใช้ได้หลายอย่างมาก
นอกจากสายล่อฟ้านะนะ
ใช่รถไฟก็มี ฮะ เฮ้ย
อะไร
<laughs> ผมเจอ <laughs> ขุดลงมาขุดลงมาแล้วเจอตีนขาวอ่ะแล้วมันเจาะทะลุมาทีเนี่ย
อืม แล้ว
แล้วรู้เลยว่านี่คือบ้าน มันสวยมากอ่ะมันมีวิวที่สวย โอเค รู้สึกว่าต้องลงมาวิ่งเพื่อที่จะบ้าน มันจะมาลำบากตรงนี้แหละ มันก็มีความสะดวกด้วยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นความอยู่ เพื่อความสะดวก สถานที่ และการใช้งานไม่ใช่ไม่สวย แต่มันสวยจริง
เหรอ
ผมแค่อยากรู้เออซอมบี้ตัวไหนไม่ตกลงมาทับหัวผม ไม่ผมอาจจะพลัดตกลงไปตายก็ได้ แล้วก็ขึ้นมาบนเกาะนี้ได้ไงโอ้
อืม
พระอาทิตย์ขึ้นโคตรสวย
ไอ้บาสมันอยู่ไหนของมันวะ
ไม่รู้หรอก <laughs> คุณก็คุณลงมาได้นิดเดียวเอง ว้าว สวยจ้า ผมรู้ละตรงไหนเป็นจุดทำเหมืองผมอะ แล้วก็จุดพักด้วย ยืดออกมานิดนิด นิดนิดอ่า มานี่เก็บเนี่ย พักผ่อนหย่อนใจ ทำรั้วไว้ด้วย กันเหนียวไว้ก่อน เออเราสักของก็ต้องก็ฟ้าไปว่าตรงนั้นเลย อีกโอ้โห อีกโอ้โหเช้าแล้วนะ
เหรอ
ใช่
ไม่รู้สิ
มันเช้าแล้ว
ไม่ใช่ไอ้บาสโกหกเขาเหรอ
ไม่ได้โกหกผมอยู่ตีนผาเนี่ยเฮ้ย
ไอ้บาสชอบโกหกหรอก
ผมอยู่ตีนผาโกหกได้ไงวะ ผมอยู่ข้างนอกถ้ำตัวเองเนี่ย ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรดีอะตอนนี้คล้ายๆกับเป็นบ้านสำรอง เดี๋ยวก็จะทำบันไดแบบนี้เลย เออเราทำอะไรเสร็จแล้วเราก็ตก ตกกระโดดลงมาแล้วเราก็กระโดดทับหลังคา หลังคาถ้ำแบบนี้เลย เออ เราก็ลงไปตายอ่ะเราไปเข้าที่สล็อตมา
เอีย
เห็นไหมบอกแล้วเช้าแล้วจังหวะ
มันเกิดไหนเนี่ย
เออที่ไปอ่านที่หัวหอมเลย ชิบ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  ชิบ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  อ่าสร้างอะไรวะครับ ครับเนี่ย เรียบร้อยที่พัก ของเหมือง เห็นว่า นี่อ่ะ เรียบร้อย ที่เห็นอยู่แค่นี้ ทำมาทั้งหมดทั้งวันน่ะไปละ เดี๋ยวตอนกลางคืนมาขุดใหม่
อืม
รออยู่ก่อนแล้วค่อยทำทางเดินลงมาเลย โอ้ทำไมผมทางเอ้า เออว่ะกูอุดรูตัวเองไว้ด้วยว่ะ สวัสดี
อืม
อ่าโลกแขนสงสัย บ้านใครวะโอ้โห ขุดรูไปเลย
อืม
นึกว่ารูหนู
อืม
โอ้โหบอกอ่ะอ่ะเอาเหล็กมาจากไหนวะ เหล็กมาจากไหนวะ
เสกเอามั้ง
โอเคนะโอเคแล้ว มันแบบไส้แล้วมันแบบไส้แล้วแบบนี้ โอ้โห จริงหรือเปล่า ไปดีกว่า อยากเลย